อย่าทรงกุ้มพระทัยไปเลยเพคะ คนเราต้องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของธรรมดา
นี่นะหรือสตรีหมายเลขหนึ่งของแผ่นดิน หน้าด้านไร้ยางอาย แย่งผัวเขาไม่รู้เขาผัวใครแม่คุณเอ้ย
ผมจะถวายบังคมเพคะ
ยางอายจะไม่มีหรือยังไงฮะ
ถวายบังคมพระพี่นางด้วยเพคะ
อ่ะ มาถึงก็มาเป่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 าเป็นอะไรคะอัดอั้นอะไรมาคะ
ถามมาได้อัดอั้นอะไร
พ่อรู้ค่ะ พ่อสู้ค่ะ
พ่อที่ไหนเป็นผู้หญิง
พ่อ เอาเหรอ
พ่อที่ไหนได้ยินเนตตี้
พระนันทยา
พี่หา
ไม่ทำแบบนี้ได้ยังไง หล่อนก็รู้ว่าฉันกับเจ้าพี่กฤษดาเป็นอะไรกันแล้วเธอทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
แต่เรื่องราวทั้งหมด มันเป็นคำสั่งของเจ้าพ่อทรงบดินทร์ ถ้าหากว่าแม้เจ้าพี่สิโรชินี อยากจะได้เจ้าพี่กฤษดากลับคืน ก็ไปทูลขอกับเจ้าพ่อเองเถอะเพคะ
แม่นันทยา เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า เธอน่ะคือที่สุดของดวงใจของเจ้าพ่อเธออยากจะได้อะไรเสด็จพ่อก็ทูลหัวทูลเกล้าให้กับหล่อนนะทุกอย่าง แต่อีกแค่คำปฏิเสธของหล่อนทำไมหล่อนพูดไม่ได้ หรือว่าแม่หล่อนก็มีใจให้กับเจ้าพี่กฤษดาใช่หรือไม่
พระพี่นาง ถ้าจะมาเจรจาเยี่ยงแม่ค้าปากตลาดแบบนี้ มาทางไหน ก็กลับไปทางนั้นเถอะเพคะ
นี่กลับไปเลยนู่นปากคลองตลาดอยู่ข้างหลังนะคะ ไปเลยไปขายไปขายพวงมาลัยเลยค่ะ
เขาไม่ได้ขายพวงมาลัย ระวังตัวนะ
ระวังตัวนะพี่คะ
เอาละครับสิโรชินีไม่ยอมแล้วครับตอนนี้ เป็นไงเป็นกัน
อีเรื่องมีพวงทำตัวขยันจริงนะ แม่นันทยา
หยาบคาย
กิเลสมันฉีก จนชินชาแม้มาทำหน้าตาสดชื่น เมื่อก่อนเคยรักกับพารดอนมาเกิดเดือดร้อนขัดข้อง ไม่ได้พี่เฮ้ยมาเอาน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ซึ่งมันเป็นของคนอื่น
ระวังตัวไปครับฟ้าหญิง
สำหรับโอรสกฤษดา เฮ้ยเขาเป็นผัวข้าทุกคืนทุกคืน
ดูสิ
รู้สักมั่ง
ระวังตัวไปคะ
เดี๋ยวแม่งแหลก
เจอ
อันที่จริงฉัน ก็รู้
รู้แล้วยังทำอีก
ไม่ได้ ปิดหูปิดตา
ยังเป็นผู้ชายอยู่
คำสั่งของพระบิดา พระองค์ราชาหยิบยื่นให้เป็นเมียตก เมียแต่ง อยู่ใน ตำแหน่งราณี
ไม่ยอมไหมคะ
มันเป็นตำแหน่งที่ดี
ไม่ใช่ไง
ว่าสตรี คนอื่นเอา ทนเราหน่อย ว่าคอยจนแก่เพราะเธอนับแพ้ จุดยืน
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ไอ้หล่อนเลิกกันยืนแน่
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไม่ออก
เป็นเวลาเดียวครับ
เดี๋ยว
องค์กฤษดามาเห็นครับ
พระองค์ตีกันแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ จึงตบไปที่ใบหน้าซิโรชินี
มันเรื่องอะไรใครอยากรู้จึงเอ่ยกระทู้ ถามเจ้า ทูลกระหม่อมเจ้าขาทูลกระหม่อมต้องช่วยนะเจ้าขาดูสิเขาตบอะไรอ่ะ
ฉันเป็นเมียเธอไม่ได้เป็น
แม้ไม่ใช่เล่นเหม็นข้าว
อะไรอ่ะ พี่เอกจะตบเลย
พี่เอกบอกไม่พี่เอกไม่เคยว่าใครเลยนะ
อะไรล่ะ
พี่เอกอ่ะ
แสดงว่าเหม็นจริงๆ
งอนได้กว่า
มาก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ต้องเข้ายังไม่ต้องไปเข็นผัก
แม่น้องสาวแก้มใส ใหญ่มาใช้ความรุนแรง จงชี้แจง บอกพี่ ใหญ่ไม่สลด คิดตบตี ว่ามันไม่ดีรู้ไหม ในเรื่องความลับที่รุนแรง เจ้าจงรีบแจ้ง เข้าใจ นี่เรื่องอะไรกัน
ฉันยอมได้ไง
เป็นอะไรอะไรหรือเปล่า
เป็นไรไหมครับ
ฉันไม่ยอมนะ
เสียแล้วใช่ไหมไม่เหม็น
รับรางวัลอีกแล้ว
ชุดจะบางไปไหนน่ะ อะไรชุดมันบางไปนะ เออ นี่ถ้าไม่มีซับในข้างในนี่เห็นหมดแล้วนะฉันหึงนะ
อ่อนฝรั่ง จริงหรือเปล่า
บอกพี่มานี่เป็นเรื่องอะไรกันตบตีกันด้วยเรื่องอะไร
ถามหม่อมฉัน แล้วเจ้าพี่ถามตัวเองบ้างไหมว่าทุกวันนี้เจ้าพี่กำลังทำอะไร ทั้งๆที่มีหม่อมฉันอยู่ ยังปันใจให้กับนัทยาได้
เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะนันทยา
เจ้าพี่เพคะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
นี่มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวของเจ้าพี่ แต่ฟังไว้ให้ดีนะเพคะ มีครั้งหนึ่ง ห้ามมีครั้งที่สอง ถ้าหากมาดแม้นมีครั้งที่สอง หม่อมฉันนันทยาผู้นี้ ไม่ยอมอย่างแน่นอนเพคะ
อ๋อไม่ยอมเหรอ
นี่
คิดว่าหล่อนเหรอคนเดียวเหรอ ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันแน่จริงเอามาคนไม่แน่
นี่ นี่เธอทำอะไรเนี่ยฮะ ไม่ไว้หน้าพี่บ้างหรืออย่างไร ใครๆเขาก็รู้ว่าจะเป็นเมียพี่ แล้วนี่มาเอะอะโวยวายด้วยเรื่องอะไร
ก็เจ้าพี่ไปเอาอีนู่นแล้วเจ้าพี่จะเอาอีนี่ไว้ที่ไหนอะ
ได้ใจอีนู่นอีนี่พี่ก็เอาได้ดูแลได้ทั้งหมดนั่นแหละ เจ้าเองไม่ต้องเอะอะโวยวายไปทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำขึ้นมาก็ไม่ใช่ใคร ก็เพื่อลูกทั้งนั้น
ผู้ชายนะพอมีใหม่แล้วพูดอย่างนี้ทุกคนแหละ พลาดมาแล้วไก่คนที่บ้านมันก็ประหลอกให้ฉันอย่างนี้แหละเจ้าค่ะ
คนที่บ้านไม่มี ไม่มีเลยสักคนเดียวนะคนที่บ้านไม่มีเลย
นับไม่ถ้วน
ไม่มีเลยเห็นไหมเนี่ยไม่มีเลย ซิโรซินี เจ้าควรจะสงบปากสงบคำ อีกหน่อย เจ้าก็จะได้เป็นใหญ่พี่ก็จะได้เป็นใหญ่รวมถึงลูกก็จะได้เป็นใหญ่เช่นกัน แผ่นดินทองแห่งนี้จะเป็นราชสมบัติของเราเจ้าควรจะภูมิใจไม่ใช่หรืออย่างไร
หม่อมฉันไม่อยากหวัง กับคำพูดลมๆแรงๆหม่อมฉันหวังมาพลาดมากี่ครั้งแล้ว ทุกวันนี้ต้องอยู่แบบนี้ ไม่เคยเลยที่จะได้ออกหน้าออกตา
ถ้าอยากออกหน้าออกตาสักวันหนึ่งเจ้าก็จะได้ออกแต่วันนี้ เห็นทีเจ้าต้องหยุดพฤติกรรมแบบนี้ไว้ก่อนถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็อย่าหาว่าพี่ใจร้ายใจดำไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่ทำได้หมดเพื่อความเป็นใหญ่แม้กระทั่งหลอกเสด็จพี่ พาราดอนไปฆ่าเสียกลางป่าข้ายังทำได้เลย ไปไหนที่โรซินี
ไอ้กฤษณะ
ท่านพ่อ
ที่นาว่าตะวาดเอ่ยว่าตะวาด ชาติไพร ดูหรือดู ดูหรือดูมึงทำได้เอ่ยทำได้ ข้าพี่ ข้าละดอนเอ่ย ทำไมจิตใจมึงชั่วขนาดนี้กฤษณะ
หยุดก่อนฟังคำเอ่ยฟังคำพระบิดา ลูกไม่ได้ลูกไม่ได้ชั่วช้างเอ่ย บังอาจ